สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกบราวนิ่งงาน โอ อี เอ็ม สวยๆมานำเสนอนะครับ เล่มนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับหมดอย่างไวเลยนะครับวันนี้มาใหม่นะครับผม เลยมารีวิวให้อีกรอบนะครับผมสวยๆนะครับราคาเบาๆนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ขนาดเก้านิ้วนะครับระบบเปิดไว flipper นะครับผม นี่เปิดลื่นเปิดง่ายแน่นอนนะครับ เล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ความยาวรวมเก้านิ้วนะครับ นี่ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ใบมีดสี่สี่ศูนย์นะครับผมพ่นสีเทากันสนิมนะครับเลเซอร์ตาแบนนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่สี่นิ้วนะครับ คอเป็นสแตนเลสนะครับผมแกะลายนะครับผม นี่แบบแบบประกบสองฝั่งนะครับด้ามจับไม้แท้แบบประกบสองฝั่งนะครับลวดลายสวยงามแต่ละเล่มจะลวดลายแตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่สวยแน่นอนนะครับ สันท้ายเป็นเหล็กแหลมนะครับสีดำนะครับผมนี่ ตรงมีตัวยึดแกนตรงกลางนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับแกนกลางเป็นเหล็กนะครับด้ามจับเป็นแบบประกบทั้งสองฝั่งนะครับด้านหลังมีกิฟต์เหน็บสีดำ ความยาวรวมเก้านิ้วนะครับเล่มใหญ่ใบมีดสี่นิ้วด้ามจับห้านิ้วความกว้างใบมีด หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมสันหนา สองจุดห้า มิล ราคาเบาๆนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางมีของมาแค่สิบเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจรีบๆทักมาได้เลยนะครับผม หมดแล้วรอของนานนะครับผม ระบบ frame lock เช่นเคยนะครับเมื่อกางใบมีดแล้วตัวนี้จะเข้าไปคั่นใบมีดนะครับทำให้พับใบมีดพับกลับไม่ได้นะครับเป็นระบบล็อกใบมีดเมื่อใบมีดเปิดแล้วนะครับผม นี่จะเอาลงก็พับกลับนะครับดึงเอาพับกลับเลยนะครับ ตรงนี้เป็นร่องเอาไว้ตัดเชือกตัด belt นะครับเหมาะสำหรับพกพาติดตัวติดรถนะครับ สันท้ายเหล็กแหลมทุบกระจกได้นะครับเอาไว้ติดรถป้องกัน เอาไว้ช่วยชีวิตได้นะครับผมเผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ เปิดลื่นเปิดง่ายนะครับนิ้วชี้สะกิดเบาๆก็เด้งขึ้นแล้วนะครับ รับประกันให้นะครับว่าเปิดลื่นเปิดง่าย ใบมีดทรงสวยนะครับนี่อันนี้ทรงเว้านะครับนี่แล้วก็ฉวักขึ้นสวยงามแน่นอนนะครับ ราคาเบาๆนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แมนมีดเดินป่าชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับสั่งซื้อมาได้เลยนะครับรับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่มนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับบางคนซื้อเป็นสิบเล่มก็มีนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เล่มนี้สวยแน่นอนนะครับด้ามจับเซาะร่องนิ้วนะครับสวยงามแน่นอนนะครับผม เล่มใหญ่นะครับเก้านิ้วนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผู้ติดตามใกล้ครบ หนึ่งพัน คนแล้วขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ